นี่เข้าท่า นายทองมันเป็นเจ้าบทเจ้ากลอนพูดเป็นสถานที่การท่องเที่ยวดูที่บากองนายทองน่ะมันเก่งแม่ยอดจริงอะพี่ทอง ว่าแล้วถ้าพี่แต่โลกเคยแกโตกวาดตั้งเปเลยเพื่อน มันคนละรุ่นกันนะเพื่อนดีดี โดนน้องเจ้ารถไปใช้ดู มันตัวเจ้าเนื้อเองกูใช้เกียร์แล้วจะมันทำเป็นไหม เอาไปให้ก็ได้ให้ไหนคนอย่างเรายืมของเพื่อนมานานไหม คือรุ่นแม่นเดี๋ยวเรา แม่มหนังข้างโหลลังมาอยู่ยงตรงซึ่งไปโหลลังเครียดกูไอ้บาดหลวก กูไม่ได้รู้เรื่องไม่รู้เรื่องกูรุ่นมันดีแด้นี่บอกโหลลังอยู่กลางมึงกูรุ่นแม่นได้แล้วแม่มปัดไหมเว้ย ยกขึ้นบ้านที่ที่ออกโอเควันนี้มาจ่ายแบก แต่ใจมันนั้นปรมโตขึ้นรักคิดร้อยคนเราเนี่ยมันต้องรู้บุญไม่ตามคำสร้างที่รอมันเกลียด ดำเรือไปเอาน้ำมารักแก้วดาตาสามสิบก็ตามน้ำบนปลายแต่ทำไมนั้นก็ช่วยห้ามเองนะ แม่ไม่ป้าบอกยิ่งเตียวรถติดเกียร์ไม่โรตี เอานี่น้ำแก้วตังเป็นใบอาชีพอยู่แล้วกัดตอนมาเยชิปแล้ว กับพวกสามสิบ นี่น้ำบนน้ำนะตำน้ำบนนี่ตังอาชีพนี่ตังตอนเยชิปนะ รวมแล้วเจ็ดสิบไอ้โง่เอ้ย ทำอะไรทำไมอัน อันแบบรานู้นนะกูทำเองนะ น้ำโบตาจ้ากว่าโตกับมั่งโบรถติดเกียร์ว่ารถเสียที่ป้าโบยิ่งเตียวกันหน้าเตียวก็ยังไม่ผ่อนปลาตุ้งทำใจได้แน่อย่ายุ่งตุกจิ้งตุกยางมาใจรู้ว่าตุกทองให้ได้แดกล้อกระจีปุ่นที่ป้ารุ่นรถทำโบยิ่งเตียวปันนี้กินเดียวเมียมันเชื่อเวลาที่ตีเท้าหน้ามันเป็ดว่าตัวมันมาเบือตั้งกังเต็มรุมกันกินไข่ท้ายที่ตีเท้าที่ตีไม่เชื่อจากนึ่งมาเป็นเขียวว่างอืม รุนแรงที่ นี่ทำไมอันกูช่วยห้าม ทำบนพระเดี๋ยวก่อนนะไหว้กูทำที หนึ่งสองสามแหมบูกันเองไหว้กูหม้อใจไหว้กู เจ้าเรื่องมันเลย แปลกเหมือนกันนะรถกำตุกเหมือนกันกับกับจิต นั่นได้ดีเดเลือดเจือ นี่พี่แก้วหากินอย่างนี้แล้วเลยแหละว่ามันโบยตาย โยจนเด็กย้อนอาชีพวุ้นแหลมพ่อแหละคน พ่อจะเสนอชื่อผมจริงๆบอกแน่นอนที่สุดลูก ต่อไปนี้บากอง ลูกของพ่อจะได้เข้าสู่พระมหานคร แล้วเธอจะต้องฝึกตัวเองทำให้ตัวเองมีสติปัญญาความสามารถเอาชนะอีกเก้าคน ถ้าไม่ชนะอะพ่อโอ้ยการแข่งขันเป็นเรื่องธรรมดาถือเป็นเกมกีฬาแต่ถ้าลูกพ่อบากองได้เป็นองค์ราชา <laughs> ขนลุกเลยพี่ทองไม่แน่กับกล้องวันนี้มันไม่แน่กับบางที่คนเราในความคิดมันไม่แน่กันในอนาคตไม่แน่เหรอครับครับลูกจะมีส่วนช่วยพี่บากองบ้างไหมล่ะโอ้หนึ่งฤทัยนี่สำคัญมากเธอเปรียบประดุจเหมือนไม้ขีดก้านแรกแต่เธอจะช่วยเหลือพี่จะยิ่งสำเร็จก็มากหนึ่งหนึ่งเอ้ยค่ะ นี่แสดงว่าน้องจะช่วยพี่ก็แน่นอนที่สุดแล้วจ้ะอืมตกลงน้องตกลงแล้ว พี่ใจน้องน่ะไปช่วยพี่แล้วเราจะไม่ทิ้งกันน้องค่ะเราไม่ทิ้งกันนะน้องนึงเราช่วยน้องบากองกันจ้าพี่ต้องช่วยอีกแรงพี่นะครับ แต่น้องนึงไม่ลืมพี่พี่จะช่วยตลอดไปโธ่ใครจะลืมคนอย่างพี่ทองล่ะ ไอ้แกมันบัตรนี่เราพิมพ์ละห้าพันมันนี่มากไหมวะ ให้มันได้อันนี้นั่นอยู่เรียกเว้ยนี่เด็กกูตุกดีแต่บอกว่ามาแรงบินกามัวเลยจุกดีอยู่ คนคนกูก้นมาแรงบินกามัวกูปบไปงอรอยมัดเต่าแข็ง คุณกระโบบอกคงดำล้นกว่าว่ากูปลาแล้วบานมาพึ่งเลยไม่รู้เพื่อแม่นเป็นเดี๋ยว สงสัยเด็กมันทิ้งไหมมั้ง พ่อจะตรงเธอก็อยู่ในนครเทพประธานลูก
ฮะ หนูไปอยู่ในนครเทพประธาน
ใช่ดิ
ไปอยู่ทำไมอะพ่อ
ไปอยู่คอยสังเกตการณ์ดิว่าข้าราชการระดับสูงอีกเก้าคนนั้นก็เสนอชื่อใครเก่งอย่างไหนเราต้องให้พี่ชายเธอเก่งกว่าถ้าเขาเก่งในเรื่องการต่อสู้เราต้องฝึกวิชาแต่เขาเก่งในเรื่องนักพูดเราต้องเรียนรู้เก่งในด้านการปกครองเราต้องฝึก
อ๋อ มันต้องตั้งตา
ตั้งหน้าตั้งตานะพี่นะก็แน่นอน
หนูจะไปอยู่สักกี่วันคะ
อาจจะเป็นปีอะลูกนะจนกว่าเรื่องนี้สำเร็จ
เป็นปีเลยเหรอพ่อ โอ้ย นั้นลูกหนึ่งทำไม่ได้หรอก
อ้าวทำไมไหนว่าจะช่วยพี่
หนึ่งนี่พูดจาไม่รู้อะไร
ไหนบอกจะช่วยพี่
โอ้พี่บากอง จะต้องไปอยู่เป็นปีเลยเหรอ
แล้วทำไม ทำไมลูก
อ้าวพ่อคิดดูสิหนูเกิดที่บ้านชนแดนหนูรู้จักคนที่นี่อยู่ที่นี่แล้วหนูไปอยู่เป็นปีอ่ะพ่อคิดสิหนูต้องคิดถึงคนที่หนูรักที่บ้านชนแดนนะสิ
ลูกหนึ่ง
ค่ะ
นี่เธอมีคนรักเลยเหรอลูก
อายุสิบเก้าแล้ว ไม่มีคนรักให้หนูจะอยู่ยังไง
เออหนึ่งฤทัยนี่แปลก <laughs> พูดจาตรงไปตรงมาดีลูก เธอรักใครชอบใคร บอกพ่อคำเดียว แต่งงานเสียก็สิ้นเรื่องเขาจะได้ไปช่วยเราในนามลูกเขยอีกสักคน อาจจะเป็นมะรืนนี้ก็ได้นะเพื่อนนะ ถึงเวลาที่จะบอกว่ารักเธอ ถึงเวลาที่จะบอกว่ารักเธอเลยนะสีตึงรากู รู้ไหมล่ะเออว่าหวานของเธอนั้นเป็นสังคัง ไม่ว่านอนไหนจะได้ยินเสียงแกรกแกรกแกรกดัง เอามือไปเขาสังคังเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ไอ้เรื่องอย่างนี้ไปกันเร็วจริงๆอ่ะเฉยไม่ได้เลยเฮ้ยแต่ว่าทั้งหมดเราอ้วนนี่กูต้องเอาเป็นตัวมั่งเอาเป็นเนื้อมั่งใช่ไหมกันเอามาตั้งมาเลยแห่งจีตั้งเลยมาเลยเรื่องราคาไปพูดกัน เธอรักใครลูก รักใครอะน้อง หนึ่งค่ะบอกพอไม่ได้เนาะถ้าเวลาคนเราการแต่งงานแต่งการเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมน้องว่าเจ้าจากก็อย่างแต่งงานกับกูปีเลยใช่ไหม เรื่องเรื่องไม่ได้น้องนะนะ ไม่ต้องแต่งงานกับลูกแต่งเลยน้องนะ พูดเลยหนึ่งค่ะต้องอยู่นี้เลยไหมเห็นแล้วเออมันมู่นี่กูหาย <laughs> มันได้เองไหม เธอรักใครลูก
รักเลยคะ ก็ หนึ่งก็รักพ่อค่ะคิดถึงพ่อที่สุดเลยอยู่ที่ไหนก็คิดถึงพ่อ
โถ่เอ้ยหนึ่งเอ้ย พ่อจะไปเยี่ยมทุกอาทิตย์ รักใครอีกอะน้อง
คนที่สองกับพี่บากองค่ะนะ เราสองคนพี่น้องแม่จากเราไปไม่มีวันกลับ จะได้รักพี่บากอง
โถหนึ่งเฮ้ย ถ้าพี่ได้เป็นองค์ราชาพี่เจน้องหนึ่งมีตำแหน่งสูงสุดในนครอีกด้วย
ค่ะ
ไอ้เรื่องพี่กับพ่อไม่ต้องบอกเป็นที่รู้ความรักความเคารพมันมีอยู่แล้ว คนต่อไปอะลูกเธอรักใครอะ
คนต่อไปเลยคะ
แรกๆก็ตึงตรวจนู้แล้วตรวจนู้แล้ว อีแต่ตอนนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เบิกหน้ากูแล้วไม่รู้แล้วไอ้ตอนนอนเนอะ มึงจำไม่ได้ดองก็เล่เรามันปืดกลุ่มไงบาทหลวง มึงกับกูนี่โยกลุ่มดินให้โลกคนนี้จ่ายได้ได้ต้มบ่อได้กุดบ่อขึ้นเปล่ายุ่งง้างหัวจัดปากลุดตีนโหก็เราไม่กลัว พอโลกก็แต่งงานก็มวนถุมมันยางในเบิกหน้านี่ไอ้ปืดกลุ่มเออ แม่มึงซ่าเว้ย จริงปืดกลุ่มจริงเลยว่าไอ้มวนเนี่ยว่าไม่มาเล่กูบินเดี๋ยวแต่มันคือนี่ดิ เนี่ยมันเหนือหัวนี่เราสักเท่าไรพอเนี่ยนะมันได้แต่กูคอยเอาเองตั้งเลยตั้งเลยเดี๋ยวราคาคอยเล่น ใครลูกคนที่เธอรักคนต่อไปอ่ะ
ไม่มีแล้วค่ะอีอีไอ้ปืดกลุ่มอี
เอากี่ตัวมา มูกี่ตัวดองรถกี่กันนะ แม่มกูอะไรบอกกูเป็นเรื่องความรักที่เกิดขึ้นเด็กมันแม่นพูดได้พี่ว่ามันเหนียวผีทองมันบอกผมมันพลื้อแล้วว่าพอเออจะรักกับผีทองก็ตั้งเกตเอาเปลี่ยนเล็กคนยิ่งนั้น มันเอาไปตกปลาเคยมาดูจอนไม่ใจเราก็บอกเด้คือเยอะเด้ยอดเบ็ดมาตา อ่าไม่ไม่ก็ต้องคิดเอาเองตรงไหนปลาอยู่ไอ้บ้านหลวง ยังไม่รับ ไม่มีใครแล้วลูกไม่มีค่ะก็ได้เลยกูงวนในโรวดุกระจนก็ได้เลยก็ได้เลย นั้นพ่อจะส่งเธอไปวันนี้ลูกนะ พยายามหน่อยนะน้องอย่าไปอยู่สองสามวันแล้วกลับอีก
โถพี่บากองนี่น้องเสนอเองนะว่าจะช่วยพี่
บอกคุณเดียวใจครับอะไรนายทอง คือน้องนึงกับน้องนึงไปเข้าเวลานี้ตรงนี้
อะไรคะ
ทำไมนายทอง น้องนึงหรือไทยมีคนรักอยู่อีกคนนะบ่นะไม่ใช่พอแล้วไม่ใช่บากองเนี่ยผมว่ามีเสียงงานคนเราเมื่อรักกันจากกันมันจิตตึงหรือมันทุกข์กันเลยตึงน้องนึงจะทำงานไม่ได้แต่ไม่กล้าบอกพอนั่น หนึ่ง
ค่ะ
เรื่องบอกพอรักก็ยังไม่ได้ได้กันแล้วมัน
อะไรแล้ว
ไม่พูดแล้ว นักเรียนไหนนึงนะไอ้นึงเนี่ยไอ้ตาม แม่มอยากได้ไอ้นึงเนี่ย โลกไอ้ทุกหยาดนั่น หัวแต่นี่ก็เขาแต่แกงผิดเท้ากันเลยเจ้าคือแต่ ใช่ไหมบอกพ่อน้องมีคนรักอีกคน พูดที่ อะไรนายทองจะรู้ใจลูกสาวกว่าพ่อมันเดี๋ยวเลย น้องนึกมีคนจะไม่พูดให้พอได้ยินพูดปีบากองได้ยินดิ มีอ่ะหนึ่ง
แหมพี่ทองนี่อะไรก็ไม่รู้จะไม่บอกพ่ออยู่แล้วต้องพูดอีก
มีจริงลูก
มีจริงค่ะหนูมีคนรักอีกคนค่ะ
ไม่ใช่พ่อไม่ใช่พี่บากอง
ไม่ใช่ค่ะ
เออไอ้ทองแม่ยอดพี่ทอง ฟังไงดีเพื่อนไม่ต้องวันนี้เจอเลยเลย กูว่ารถนี่กูสีแดงเลยแดงเปรียบเลยกูแต่งตัวจะบ้ากูนั่งหลังคากูไม่นั่งในรถ ไอ้คุณเดี๋ยวเลยจะบ้ากูไหนกูนั่งเองเลย นั่งเงือเลยกูดูเลยกูคือจะบ้ารถรถป้านรถไรก็ได้ตายจะบ้าก็นั่งหลังคา เธอรักใครอะลูกเออพ่อครับพ่อครับพ่อก็อนุญาตเออไอ้ทองมันเข้าใจลูกฉันจริงๆว่ะ ผมทำผ่านน้องนึกดีกว่ากับอะไรทุกคนไปคิดใหญ่ผู้ยิ่งพูดเลยจะรักคนนู้นคนนี้ หนึ่ง
ค่ะ
เธอรักใครอะลูกเออพ่อครับพ่อครับพ่อก็อนุญาตเออไอ้ทองมันเข้าใจลูกฉันจริงๆว่ะ ผมทำผ่านน้องนึกดีกว่ากับอะไรทุกคนไปคิดใหญ่ผู้ยิ่งพูดเลยจะรักคนนู้นคนนี้ หนึ่ง
ค่ะ
น้องนึกรักคนนี้คนไม่ใช่พอไม่ใช่เพี้ยนรู้กันแล้ว
ค่ะ
คนที่น้องนึกรักกันอยู่ตรงนี้ไหม อยู่ในจำนวนคนเราตรงนี้ไหม อยู่ที่นี่ไหมลูกอยู่ไหมน้อง
อยู่ที่นี่ค่ะ
ฟังไงดีนะเบนนะฟังไงดีนะ ไอ้บนนี้ยังยาก่อนทำรับก่อนโบน หนึ่ง
ค่ะ
พูดดิพูดทุกคนได้ยินที่ว่าคนในน้องนึกรักที่อยู่ตรงนี้น้องนึกรักแค่ไหน
เท่าชีวิตค่ะ
ถ้าไม่มีบุคคลผู้นั้นก็หมายถึงว่าหนึ่งไม่มีชีวิตแล้ว โอ้ขนาดนั้น
ใช่ค่ะ
หนึ่ง
ค่ะ
คนนั้นกำลังพูดอยู่หรือเปล่า คนในน้องนึกรักพดุจชีวิตนั้นกำลังพูดไหมตอนนี้
กำลังพูดค่ะ
ไม่ต้องหัวเนี่ยอย่าเธอเลย เออมาเตะตะคิดแล้วไม่รู้จะเขาเลยไม่ได้ว่าได้ เออมันมันมันจุดแต่งงานนี่ถ้าเราเช้าไว้เจ้คืนนี่ก็คิดตัวขึ้นไหม มันหนึ่งหัวหนึ่งมูได้มาเลยมาเลยก้าวก็ได้มันได้ขอกินกันเลยละกันคือ พ่อครับผมว่า เขาจะคิดยังไงเจ้าบ่าวคนนั้นไม่พ่อว่า หนึ่ง
ค่ะ
หันมานี่ลูก
ทำไมล่ะคะคุณพ่อ
เธอไม่ต้องเกรงอกเกรงใจพ่อหรอกความรักเป็นเรื่องธรรมดา ลูกหนึ่งรักใครชอบใครพ่อก็รักและชอบคนนั้นเหมือนลูกหนึ่ง นะ นี่พูดตรงๆเลยลูกลักษณะอาการของเธอที่แสดงออกนี่เธอรักและชอบอยู่กับนายทองนะนายทองไอ้ผิวดำหน้าตาไม่ค่อยหล่อจริงแต่มีความเฉลียวฉลาดเป็นคู่คิดของพ่อได้นั้นนายทองมาเป็นลูกเขยก็ไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดเออมันหัวนี่นะต้องจูงมาตั้งมาทักซ้ำสี่ตัวเลยนะนะซ้ำสี่ตัวนะมูนี่ตั้งมาเลยตั้งเลยตั้งจีเลยแต่แบบเรือกระตุกเลยเนี่ยขวีตั้งขวีตั้งไว้ก่อน แล้วตึงมันว่ามันเกือกเลยเนี่ยหายไอ้มันตอกกันตาอ๋อมันยุ่งเลยว่ะหนูกู ของยำรวยยำรวยนั่นมาจริงนี่ เออมันมันปลาเนี่ยเออปลาบนแหละก็จวดแจ๊ดกับเป้ามันเป้าแล้วเผาแล้วก็เก็บดูเลยเลยได้อย่างว่าดิ เธอรักกันนายทองตั้งแต่เมื่อไหร่ลูกฮะ ทำไมเงียบมาละหนึ่ง
พี่บากองนี่ต้นเหตุทุกครั้งเลยไม่รู้อะไร ไปกระซิบที่หูพ่อใหม่
เอ้าทำไมความจริงไม่ได้เปิดเผย เขาชอบพี่ทองอยู่ไม่ใช่เหรอ
พ่อก็เหมือนกันใครบอกว่าฉันรักกับพี่ทองอ่ะ
อ้าวก็เธอพูดเองว่าคนนั้นน่ะรักกันอยู่แล้วก็ยืนพูดอยู่ตรงนี้กำลังพูดด้วยเขาพูดกันอยู่สองคน
ก็ตัวหนูเองไงมันแหมมันเซ็งๆแล้วก็อยากสนุกสนุกพี่ทองน่ะแกพยายามยัดเยียดทำตัวให้รู้ให้คนอื่นเข้าใจว่าหนูน่ะเป็นคนรักของนายทอง หนูไม่เคยคิดอะไรเหนือไปกว่าคนรับใช้อ่ะ ทุกที่ไปพูดหนึ่งหรือไทยเป็นแฟนอย่างนั้นอย่างนี้จะแต่งงานอย่างนั้นอย่างนี้โถ่ไอ้พี่ทองตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาไม่มีน้ำเยี่ยวรดกะโหลกดูหน้าตาตัวเองได้บ้าง หุ่นพี่ทองน่ะมันควรจะนอนใต้ถุนมากกว่านอนบนเตียงนอนอย่างนี้
แต่ตึงหัวนี่เอาขี้ตัวหัวไอ้แม่ยัดไส้หัวไม่ยัดแม่มึงเลยฮะกู หัวไร แม่มาหน้ามาบาเลยนะ เพื่อกันนี้แล้วยายไอ้เปิดคลุม แล้วบอกก็เบิกหน้าก็มวนไว้ว่าโทษไม่คลุมไม่โทษอย่ามาทำเต้าหยัดแม่เร็ว ตอนเช้าเคยชู้ไปจากกูตาตายห้อง
ขอโทษนะพี่ทองนะที่ฉันใช้คำพูดเนี้ย โกรธหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้รู้นี่แล้วนะในหนึ่ง
แต่ยอดแล้วแล้วนะ คนลงช่องห้าขึ้นยอดแล้วแล้ว หงายเลือดราก็เลยเฮ้ย นั่นเธอก็เดินทางเข้าสู่นครลูกนะ
ค่ะ
ทุกอย่างส่งรายงานพ่อเหมือนอย่างที่คิด
ได้คุณพ่อพี่บากองค่ะ
พี่ ฝึกฝนตัวให้ดีแน่นอนน้องหนึ่ง
ค่ะ พี่ทองเดินทางพี่นะเตรียมสัมภาระเราไปอยู่หลายวัน
ครับ
หนึ่งค่ะ
รองเท้ากี่คู่น้อง
สามสิบค่ะ
เออกระโปรงอะน้องเสื้อผ้าผ้าถุงสี่ใบกระเป๋าใหญ่ๆค่ะครับแต่เมื่อเครื่องสำอาง
อีกต่างหากสองใบกระเป๋าค่ะ
ครับพี่อาบเองเป็นพี่แม่กันครับเออไปกลุ่มดินเองแหละ ไอ้เปิดกลุ่มเออไอ้ไอ้ไอ้บาทหลวงเออ ผมลาก่อนครับ พอคุณเดี๋ยวโจใจกับผมเมียได้บอกพอดังนิดอะไรไอ้ทองมันดูบาทนั่น การนี้พออ้างพอมันทำตัวเป็นแฟนของนึ่งมั่งเลยมันน่าเกลียด <laughs> นายแก้วครับ ไอ้ทองเลยไปแล้วฉันจะบอกความลับอะไรนายแก้วสักอย่างอย่าไปพูดนะครับ ฉันวางแผนในหนึ่งฤทัยหลอกใช้นายทองเองนายทองทำไมทำตัวอย่างนี้มันขี้เกียจงานทำตัวมันว่าเป็นแฟนเป็นแฟนหลอกใช้มันตายเราก็ค่อยผังมันใช่ คนนี้พอใจเองฉันใช้เองก็รู้กันทั้งบ้านเลยพี่แก้วเออก็อยากให้นายทองทำงานมันขี้เกียจอ๋อตกลงก็เราร่วมกินนายทองมือเดียวแล้วเลยนะนี่ กูยังแต่งพอชอบเหลืออยู่เลยอย่างกัน <laughs> อย่าไปพูดนะนายแก้วครับทำได้รู้ได้ดีเดี๋ยวกูแวนการถไปเลย นี่พอคุณจะช่วยใช้มือนี่คอยที่ไปอยู่ในเมียงเออทำไม ชีวิตคอยที่ใจเติบโตมาทุกวันทุกวันก็โดยความเมตตาปราณีของพระคุณที่ช่วยใช้ มือนี้ก็ที่ไปแล้วก็มีความคิดฮอดหลายอะไรนะคิดฮอดคิดฮอดยังไงคิดถึงอ่ะอ๋อคิดถึงข้านี่แหละเหม็นแล้วเหมือนพ่อเหมือนแม่คนนึงเออมันมีใจคิดดีเว้ยอะไรพ่อนายเดียกมันร้องไงว่าต้องจากไปไปเออ ไม่นานก็ได้ครับคิดถึงนอนบ่หลับเอารูปถ่ายไปดูดิ ดูภาพ เบิ่งรูปถ่ายมันก็บ่หายความคิดถึงมึงจะเอาอะไรไปอะไปดูต่างหน้าขอใบห้าร้อยไป